ท่านผู้ชมที่เคารพ เจ้าใบพร้อมด้วยเจ้าโจ๊ก หลับอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ เนิ่นเขาตายจากไปแล้ว แต่ว่าดวงวิญญาณคง ยังห่วงเจ้าใบ มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ดวงวิญญาณของเนิ่น
ไป ไป ไปลูกแม่ ไป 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 แม่สิลูก แม่เป็นแม่ของลูก ไปแม่สิลูก ไป ไป ไปเดินสิลูก ไม่ต้องกลัวแม่นะลูก โอ้ ฉันน่าสงสารเหลือเกินไปเอ้ย แม่กับพ่อเป็นผู้ก่อ แต่ลูกจะต้องมารับกรรม ในสิ่งที่ลูกไม่ได้ทำ ฟังแม่นะลูก พ่อโจ เขาเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่กับลูก ไม่ต้องรักพ่อโจให้มากๆนะลูก จำคำแม่ไว้นะลูกนะ ถ้าวันใด ที่พ่อของลูกถอนคำสาบาน วันนั้น ใบลูกของแม่ จะต้องพูดได้เหมือนกับคนอื่นเขานะลูก ขอให้แม่ได้กอดลูกให้ชื่นใจสักครั้ง จำไว้นะลูก ถ้าวันไหนที่พ่อของลูกถอนคำสาบาน วันนั้น แม่จะต้องพูดได้เหมือนกับคนอื่นเขานะลูก มันหมดเวลาของแม่แล้ว แม่ลาก่อนนะลูก จำคำแม่ไว้นะลูก ถ้าพ่อจะถอนคำออกมา วันนั้น เราจะต้องพูดได้ แม่ลาก่อนนะลูก
ดวงวิญญาณ ของเรื่อง ค่อยๆเลือนหายจาก
แม่ลาก่อนนะลูก
หายจากไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้า วัดโพธิ์ตลิ่งชัน จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เชิง เจ้าใบ ตกใจตื่นครับท่านผู้ชมที่รัก เจ้าใบ หันไปปลุกพ่อแล้วครับ
โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เอ๊ะ
โอ้
โอ้ยอะไรวะ
โอ้
โอ้ เออหน้ามืด
พ่อ
โอ้
พ่อลูก ลูกหนูพ่อเองลูก
โอ้
ฮะ
โอ้
ถ้าทำขนาดนี้อย่ายกมือไหว้กูเลย ไม่ต้องนับถือกูแล้วอะไรเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ตกใจ หัวกูนี่ คนจะหลับจะนอนเลยพวกเนี่ย เป็นอะไร
โอ้โอ้
เฮ้ย
โย
จริงเหรอ
อืม
จริงไหมเนี่ย
โย
นี่ คนไหนลูก เบาๆเดี๋ยวเขารู้ตัว
โอ้
เออ
โย
คุณรู้ อย่ามาตกกระตากเบาๆชี้กันไง
โอ้ อะไร
อะไรนะ
อะไร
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 เออกูรู้แล้ว อะไรหรอกอะไรออกออกอะไรพวกเนี้ย
เ
ยัง อย่างนี้อ่ะ
อ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อ ผีหลอกแน่
เอ้ยอะไร
เหมือนผี
เ
ผีไง หน้าผี ให้ตึงๆไว้ก่อนลูก มีอะไร พูดมา
เหมือน
ไป ไปนอนที่อื่นไป
โอ้โอ้โอ้
เออผีผีหลอก
อืม
ผีใคร
เอ
ผีแม่
เอ
แม่ไหนเล่า
เอ เออเออเอ
เนิน
เอ
ผีแม่เนิน
เอ
มาทำไมลูก
เอ โอ
นอนอยู่
เอ
แม่มาหา
เอ
แม่พูดอะไรบ้าง
โอ โอ
แม่มาบอก
เอ โอ
ให้พ่อเนี่ย
เอ
ให้พ่อทำอะไร
เอ เอ
กูจะปลูกกู สามเส้นตรงคอ หมดแล้ว ให้พ่อทำอะไรถอน ให้พ่อถอนขนจมูกเลย น้ำตาไหล
โอ้ย
มึงดึงแรง ให้
โอน
ให้พ่อถอนอะไร
โอนอัน
ถอนคำ
อัน
ให้พ่อถอน
อัน
ให้พ่อถอนคำสาบาน
อัน
ผีแม่มาบอกให้พ่อถอนคำสาบานแล้วถ้าเกิดว่าพ่อถอนคำสาบานปุ๊บ
พูดได้
ปลูกให้กูใหม่ด้วย
โอ
จริงเหรอเนี่ย
โอนโอน
และเราก็ไม่ใช่พ่อมันด้วยเอาอย่างนี้ไปเมืองหลวงลูกไปหาปู่ให้ปู่เป็นพยานให้แล้วพ่อจะถอนคำสาบานให้
เอา
เออไปหาปู่
โอ้ย
กลับ